ไปต่อกันที่ละครคุณแม่แก้ขัดค่ะ คืนนี้เราจะได้เห็นพัฒนาการตัวละครคุณหมอปาฏิหาริย์นะคะ ที่ตอนนี้รับบทเลยนี่คุณหลุยส์ เฮส ซึ่งเจ้าตัวนะคะ คอยเช็ค feedback จากแฟนๆตลอดค่ะ แล้วคอยติดตามดูผลงานตัวเองด้วยนะ
อืม
ซึ่งพี่หลุยส์บอกว่า happy มากๆค่ะ ที่เห็นแฟนๆชื่นชอบการมาสานต่อบทนี้ค่ะ และขอการันตีความสนุกว่าจะมันขึ้นเรื่อยๆ ชนิดที่ว่าเหมือนขึ้นรถไฟเหาะเลยละค่ะ
เออ
ก็ on air มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาสานต่อก็ดีใจเห็นแฟนคลับช่อง เจ็ด HD ทุกคนเลยแล้วก็แฟนละครนะครับ ก็คือมี feedback ที่ค่อนข้างดี ค่อนข้างดีแล้วเราก็ได้มีโอกาสได้ดูเยอะด้วยครับ ก็คือดูเกือบทุก week เลยครับ คือเราดูเองเราเขินเองนะ เขินเองเพราะว่าแบบพี่เอสเขาเล่นมาแบบนี้ แล้วพอเรามาเล่นเราก็แบบพยายามที่จะมาปรับให้ทุกอย่างแบบเข้าที่เข้าทาง และที่สำคัญก็คือให้เข้ากับตัวนางเอกแล้วก็ตัวละครด้วยครับ ครบรสครับ แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ความดราม่าก็จะเข้มข้นมากยิ่งขึ้น ความโรแมนติกต่างๆ ก็จะเริ่มเข้ามา เพราะว่าเราก็เริ่มแบบเริ่มมีใจให้เขานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีความสนุกแล้วก็จะเป็นแบบ emotional roller coaster มาก ๆ เลยนะครับสำหรับละครเรื่องนี้ไงก็ขอฝากทุกคนด้วยครับ คุณแม่แก้ขัดทุกวันจันทร์อังคารสองทุ่มสี่สิบทางช่อง เจ็ด HD ครับ
เฮ้ยทำทำไมดูแล้วเขินอะตะกี้เนี้ยคือจังหวะแบบ
ติดอะ เออน่ารักเนาะ
จูบเหม่งอะ
เออแล้วคือเคมีเคใจเขาแบบว่าดีมาก
ดีนะถือว่าต่อต่อเรื่องได้ดีเลยทีเดียวนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ